เขาเห็นคนเม้นอะไรอย่างเงี้ยเขากลัวตัวเองคิดมาก
อุ้ยมาก คิดถึงมากเลยอ้วน
คิดถึงเขาอ่ะ
ป่าคิดถึงอ้วนไง
เขาคืออ้วนใช่ไหม
มันคือฟลุ๊ค
เขารู้ว่าตัวเองเครียด เขาไม่อยากเขาเครียดเขา
แค่ทำไม
ก็นี่แหละเรื่องดราม่าเขาเคยโดนมารอบนึงแล้ว
ตัวเอง ตัวเอง
เขาบอกว่าพูดก็พูดไม่คิดเลยลืมบุญคุณว่ะทั้งที่อยู่ข้างเขามา
อืม
บุญคุณ
อืม
ต้องใช้ตังค์กี่บาทอ่ะบอกผมหน่อยเดี๋ยวผมจัดการให้จะได้ไม่ต้องมีใครพูดถึงให้ผมบวชให้ไหม
อืม ตัวเอง
ให้ผมบวช
ตัวเอง
ให้ผมบวชได้ไหมผมเห็นพูดจาแล้วเรื่องตัวโมบุญนี่ผมไม่ชอบเลยถ้าผมรู้ว่าเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่เข้ามาหรอกผมพูดตรง ผมไม่อยากมาอยู่อะไรอย่างนี้ด้วย ถ้าต้องมาเป็น ที่ปากคนอื่น
ตัวเอง ตัวเอง
ครับ
สวยไหมอ่ะอืม
ด้วยนะ
อืม
บอกผมด้วยนะว่าบุญคุณนี่ต้องชดใช้ยังไงเดี๋ยวผมจัดการให้
พอแล้วค่ะ
ให้ผมบวชให้ไหมจะได้ไม่ต้องไอ้นั้นจะได้ไม่ต้องพูดอยู่
พอแล้วค่ะ อืม
ผมพูดแบบโอ้ทวงบุญคุณมากเลย คนฟังมันรู้มันเสียความรู้สึกครับ ผมไม่เคยลืมบุญคุณใครผมรู้ใครทำให้ผมได้ดีหรือไม่ได้ดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความผิดถูกครับ ผมจะบอกให้ไม่เป็นผมไม่รู้หรอก มาพูดอยู่นั่น